สวัสดีครับ พบกับช่องเรื่องเล่าหน้ารถอีกแล้ว part ที่ผ่านมาเราแวะสักการะขอพรขอความเป็นสิริมงคลกับปู่หลุบ เสร็จก็คงจะต้องเดินทางต่อ จะพบจะเจออะไร เชิญติดตามไปด้วยกันครับ ผมขยับรถ ออกจากจุดจอด เดินหน้าสู่ถนนใหญ่ โดยไม่ต้องวกกลับทางเดิม เป็นลักษณะวันเวย์ เขาจัดถนนได้ดีมากครับ ไม่ต้องวกกลับให้เสียเวลา ครับ เราออกสู่ถนนใหญ่ เส้นทาง เมืองเลย อุดรธานี ครับตามที่เห็น สภาพไปเรื่อยๆ ถนนเป็นหกเลน สองช่องจราจร กลางมี barrier กั้น การเดินทางสะดวกสบายมากครับ ซ้ายมือ มีน้ำตกเล็กๆ พักผ่อน น้ำตกโทโต้ สองข้างทาง ต้นไม้เขียว ขจี ดูแล้วมีชีวิตชีวา ช่วงนี้เป็นช่วง ลาดลงเขา เดี๋ยวซ้ายมือ จะเป็น จะเป็นหมู่บ้าน ภูพานทอง ที่ผมเคยกล่าวถึงใน part ก่อน นี่ครับ ช่วงนี้จะเป็นหมู่บ้าน ภูพานทอง ครับ ที่เห็นเสาสูงๆบนยอดเขา เป็นสถานีทวนสัญญาณ อะไรสักอย่าง ครับ ก่อนจะถึงสถานีทวนสัญญาณ ซ้ายมือเป็น ที่พักรถ ซึ่งอาจจะมี ห้องสุขา ห้องอาบน้ำ ล้างหน้า ดูสะดวกสบายเป็นมาตรฐาน นะฝนมาอีกแล้ว ปล่อยๆ เมื่อเช้าก็ออกจากชุมแพก็ปล่อยๆครับ นะ ทางทางพี่ๆก็ทำอะไรกัน เห็นวางกลวย เราเดี๋ยวดูไป อ๋อติดตั้งกาดเลน กลางสายฝนเลยนะนี่ ระหว่างทางทีมงานขอแวะตลาดห้วยเดื่อ บอกว่าขอแวะชม อาหารป่า อาหารพื้นบ้าน เผื่อจะมีอะไรถูกใจ นะแวะก็แวะ ได้อยู่แล้ว แต่จะอีกไกลไหมเนี่ย ถนนดี สองข้างทางดีมาก ไม่มีหินร่วง ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มดูมีชีวิตชีวา ทีมงานบอกเลยโค้งนี้ ก็น่าจะถึง ไปดูกันไปครับ ทิวทัศน์สองข้างทางดูสวยมากครับ คนอื่นจะว่ายังไงไม่รู้แต่ แต่ว่าผมเนี่ยดู คือมันสวยในใจนะครับเขียวชอุ่ม ข้างๆ เขียวชอุ่มดูมีชีวิตชีวา อีกไกลไหมก็จะถึงเนี่ย สองข้างทาง สวยงามมากครับ เป็นธรรมชาติที่ ถ้าเราออกจากเมืองมาแล้วถ้าเราเห็นก็เออ เป็นการ เพิ่มเติมชีวิตชีวาอีกแบบหนึ่ง เป็นยังไงข้างหน้าจะถึงไหมเนี่ย จะถึงแล้วยังครับ เดี๋ยวรอดูกันก่อน น่าจะใช่ อืม นั่นใช่ครับ ใช่ หน้าตลาดมี สัญลักษณ์เขาคือ รูปปั้นฟักทองใหญ่ แล้วก็จะมีเจ้าสามเขา ไดโนเสาร์ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวหาที่จอดรถกันก่อน ครับผมคงจะเข้า เข้าขวา อ่า ดูสิจะมีที่ว่างไหม นี่แหละครับตลาด ตลาดห้วยเดื่อ อ่า อ่า นั่นพี่เขาให้สัญญาณแล้ว อ่า แสดงว่ามีที่ว่างแต่ต้องรอรถคันหน้าออก ออกก่อน ครับ อ่า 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 พี่เขาบริการดีมาก ครับ อ่า ให้สัญญาณแล้ว แสดงว่ามีที่ว่าง เอาไป อ่า จอด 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 อ้าว เสร็จ ไป แวะไปดูกัน ก็จบครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ